ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ เป็นวันปีใหม่แล้วนะครับ1 มกราคม 2565 แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องก้าวหน้าขึ้นอีกปีใหม่แล้วเราก้าวหน้าขึ้นอีกนะครับวันนี้ก็ขอโอกาสร่วมศึกษา กับอาวุโสอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาศึกษา การมองด้านใน การมองด้านในนะครับ วันนี้ก็จะเอารูป นี้เป็นรูปของไดนาโมขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นรูปไดนาโม รูปไดนาโมขนาดใหญ่อันนี้ก็เล็กลงมาหน่อยนึงอันนี้ก็เล็กลงมาหน่อยไดนาโม อันนี้ก็คือรูปของ โรงไฟฟ้านะครับ การที่เรามีไฟฟ้าใช้อะ ทั่วโลกมีไฟฟ้าใช้เนี่ยไฟฟ้าเขาก็มีที่มานะครับมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคือโรงไฟฟ้า เนี่ยเขาจะมีลักษณะโรงไฟฟ้าจะเป็นอย่างนี้ คือโรงไฟฟ้า แล้วเขาก็จะ มีสายไฟฟ้า สายไฟฟ้าแรงสูงอะส่งมาให้เราใช้ ตรงนี้สื่อถึงอะไร สื่อถึงว่าเรามองด้านในเรามองเห็นสายไฟตามข้างๆถนนสายไฟสูงแรงสูงเนี่ย ส่งมาทีนึงเป็นแสนแสนโวลต์น่ะหรือว่าอย่าง กลางๆก็ 22,000 โวลต์อย่างในครัวเรือนนี่ก็220 โวลต์ คือตรงเนี้ยเรามองไม่เห็นด้านในอ่ะเรามองไม่เห็นว่าเอ๊ะ มันมาจากไหนโรงไฟฟ้าเนี่ยมันผลิตไฟยังไงข้างในมันมีไดนาโมนะครับไดนาโมเขาก็เอาแก๊สหรือพลังน้ำมาไปหมุนไดนาโม พอหมุนแล้วไดนาโมเนี่ย พอหมุนมันจะเกิดกระแสไฟนะครับ ไดนาโมเนี่ยพอหมุนแล้วมันจะเกิดกระแสไฟถ้าไม่หมุนมันก็ไม่มีกระแสไฟนะครับภายในไดนาโมก็มีขดลวด ลักษณะคล้ายๆกับมอเตอร์ เมื่อรับกระแสไฟก็จึงหมุน มันมาจากไดนาโมเนี่ยคือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับคือกระแสไฟ สิ่งที่มองไม่เห็นคือกระแสไฟ ที่จะมาสื่อตรงนี้เพื่อให้อาวุโสเข้าใจว่าการที่ผู้น้อยพูดถึงเรื่อง การนำฝันวิญญาณมหาอภัยทานมาตั้งเป็นปณิธานเพื่อเอา กิเลสกรรมวิบากออกเนี่ยจากชะตาชีวิตของทุกๆคนหลังจากรับธรรมะแล้วเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันก็มองไม่เห็นนะครับ ก็คือถ้ามองภายในเนี่ยมันจะเห็นนะครับ เหมือน ยุคนี้มันเป็นยุคใหม่นะครับยุคใหม่เนี่ย การบำเพ็ญในครัวเรือนเนี่ย มันต้องตัดที่เหตุเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเมตตาให้เราแก้เหตุนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ย ยุคเก่าเขาไม่ได้แก้เหตุ เขาป้องกันผล การป้องกันผลทำยังไงอาจจะยกตัวอย่างชาวพุทธเราก็นับถือพระพุทธเจ้าเนาะ ถ้าใครอยากจะ หมดกิเลสเนี่ย เขาก็ให้รักษาศีลไว้ป้องกัน การรักษาศีลเนี่ยป้องกันตัวเองไปทำร้ายคนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าป้องกันคนอื่นมาทำร้ายเรา เหมือนกับที่เรา เกจิอาจารย์หรือเขาปลุกเสกพระเครื่องอ่ะ พระเครื่องเนี่ยที่เราเอามาแฝนห้อยคออ่ะ พระเครื่องที่เราแฝนห้อยคอแฝนเพื่อไม่ให้เราไปทำร้ายคนอื่นนะครับเหมือนการรักษาศีลเนี่ยไม่ใช่แฝนไม่ให้คนอื่นมาทำร้ายเรา แฝนให้เราไม่ไปทำร้ายคนอื่น เหมือนการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย เพื่อให้อภัยเป็นบุญทานเนี่ยเป็นบุญบริสุทธิ์ที่พระอาจารย์มาให้ คือจะบริสุทธิ์ทั้งผู้ให้และผู้รับ บริสุทธิ์ยังไง คือผู้ให้ ก็ไม่มีฐานะเจ้าหนี้ผู้รับ ก็ไม่มีฐานะลูกหนี้คือเจ้าหนี้หายลูกหนี้ก็หายนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นภายในทั้งหมดเลยซึ่งมันเป็นมองไม่เห็นนะ ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกนะครับซึ่งหลายคน ยังมองไม่ออกว่าภายในที่มองไม่เห็นเนี่ยเราจะสื่อยังไงให้คนรู้ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง เพราะบางอย่างมองไม่เห็นเนี่ยเขาก็จะใช้เฉพาะว่าหลังจากเรารับธรรมะเนี่ยเราศรัทธาใช่ไหมเราใช้ความศรัทธาเนี่ยเราทำ เหมือนพระอาจารย์มาให้สามใบคำขอ ถ้าเราศรัทธา เราก็รับธรรมะ ฉุดช่วยวิญญาณผูกบุญสัมพันธ์เนี่ยมันก็ผูกบุญสัมพันธ์ก็คือ เอาไอ้กิเลสกรรมวิบากออกเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นของมองไม่เห็นทั้งนั้นเลยแล้วมันเป็นภายในด้วยนะครับไม่ใช่ภายนอกภายนอกนี่ไม่เกี่ยวเลย หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ กรรมมันจะหมดได้ยังไงกรรมภายนอกก็ยังเหมือนเดิมนะครับอาวุโสก็ต้องทำไปแบบเดิม คือตรงเนี้ยการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ลบล้างคนผิดในใจของตัวเองนะครับเป็นภายในไม่เกี่ยวกับคนภายนอกนะครับ แล้วก็ป้องกันภายในหมายถึงว่าให้เราอ่ะ ไม่ไปทำร้ายคนอื่น คือตั้งตรงนี้แล้วทำให้เราไม่ไปทำร้ายคนอื่น แล้ว ไม่ทำร้ายคนอื่น เพราะว่า เราไม่มีฐานะเจ้าหนี้ไง เหมือนโทรศัพท์ที่ไม่มีซิมอ่ะก็ไม่มีใครโทรมาหาเรา ลูกหนี้เขาก็ไม่มาใช้เราเนี่ยเป้าหมายคือการตั้งปณิธานส่วนตัวคือไม่ให้ลูกหนี้มาใช้หนี้เรา พอลูกหนี้ไม่มาใช้หนี้เราเนี่ย เราก็จะไม่เกิดกิเลสแล้วก็ไม่ตั้งกรรมการบำเพ็ญครัวเรือนก็ จะเป็นไปได้ไง ถ้าไม่มีตรงนี้เราต้องออกหนีออกป่าไปเลยเพราะว่าไอ้สิ่งสำคัญที่มองไม่เห็นเนี่ยคือวิบากกรรมเนี่ย วิบากกรรมเนี่ยมันเปรียบเหมือนทางโลกก็เปรียบเหมือนกระแสไฟอ่ะ ขันธ์ห้าเราเนี่ยหมายถึงเราทั้งหมดเนี่ยก็เปรียบเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าหลอดไฟอะไรทุกอย่างอ่ะ พอกระแสไฟฟ้ามาก็ทำงาน ถ้ากระแสไฟฟ้าไม่มาก็ไม่ทำงาน ไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกนะครับบางคนบอกเอ๊ะกรรมมันจะหมดได้ยังไงกรรมภายนอกไม่หมดกรรมภายนอกท่านก็ต้องทำแบบเดิม ตรงเนี้ยมันเป็นภายในโดยตรงเลย ซึ่งเบื้องบนเมตตาไว้ที่ว่า ถ้าเราทำตรงนี้ได้ สิ่งภายในที่จะกลับคืนเบื้องบนน่ะไม่ใช่เอาภายนอกนะครับเอาภายในภายในก็คือถ้าภาษาพระเขาเรียกสัตตานังนะครับที่ท่องไปใน31ภพภูมิ การจะออกจาก31ภพภูมิได้เนี่ย พระแม่องค์ธรรมบอกต้องอภัยทานอโหสิกรรมเพื่อเอาฐานะ เจ้าหนี้ออกจากใจเอาคนผิดออกจากใจลูกหนี้ก็มันจะหมดไปโดยอัตโนมัตินะครับ คือตรงนี้การตั้งมหาอภัยทานเนี่ยไม่ได้แก้กรรมนะครับบางคนไปเข้าใจผิดคิดว่าการตั้งมหาอภัยทานเนี่ยเป็นการแก้กรรมไม่ใช่ครับไม่ใช่แก้กรรมคือตรงเนี้ยแค่ล้างคนผิดในใจ เพื่อให้ครอบครัวปองดองเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน เพราะว่าเรามาพบกันเนี่ย ไม่ใช่บังเอิญเราอธิษฐานจิตมาพบกันเพื่อมาชดใช้มาทวงหนี้กัน เนี่ย แล้วพอเราอภัยทานอโหสิกรรมก็คือเป็นแบบสันติวิธีอ่ะ ที่ว่าชวนทุกคนถ้าทุกคนในเครือข่ายชาวธรรมเนี่ย ไม่เป็นเจ้าหนี้ ไอ้ลูกหนี้ไม่ต้องพูดถึงครับจะหายไปโดยอัตโนมัติ เหมือน กระแสไฟอ่ะถ้ากระแสไฟไม่มีมาไดนาโมไม่ทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะหยุดไปโดยอัตโนมัตินะครับ จะอยู่โดยอัตโนมัติเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆวิบากกรรมเปรียบเหมือน กระแสไฟฟ้า ตัวเราเปรียบเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าไม่มา เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ทำงาน ตรงเนี้ย ก็น่าจะพอเข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เพราะว่ายุคนี้มันต้องมองด้านในและ แก้ภายในไม่ให้ทำร้ายคนอื่น การที่โลกไม่สันติภาพเนี่ย เพราะว่าทุกคนคิดจะไปทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าเป็นแบบก่อนเนี่ย เรามองภายนอกเราก็ป้องกันคนอื่นมาทำร้ายเรา แต่ถ้าภายในเนี่ย เราต้องป้องกันตัวเราไปทำร้ายคนอื่น ถ้าป้องกันตัวเราไม่ทำร้ายคนอื่นมันจบครับ เพราะว่ามันไม่ต่อภพต่อชาติไง ถ้าเราป้องกันภายนอกมันก็ภายนอกก็ต้องป้องกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ป้องกัน คือตรงเนี้ยไม่ได้ลบล้างภายนอกนะครับ ไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอาวุโส ถ้าทำทั้งสองอย่างได้เนี่ยก็จะดีครับ ถ้าได้ทั้งสองอย่างคือเราจะรู้ที่มาที่ไป ตอนเนี้ยเราได้เปิดปัญญาธรรมและรับธรรมะได้เปิดปัญญา เรารู้ถึงตัวเราเนี่ยจะมีสองภาวะละมีภาวะปุถุชน มีภาวะอริยะ เราจึงรู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผลไง ฉะนั้นเราก็แก้ทั้งเหตุป้องกันทั้งผลทำสองอย่างควบกัน ตรงนี้จะสมบูรณ์นะครับ จะทำให้โลกสันติภาพ จะทำให้ครอบครัวปองดอง ก็ต้องชวนกันรับธรรมะ แล้วก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทาน เพื่อล้างคนผิดในใจออกทุกคนนะครับ ครับวันนี้ก็ขอใช้เวลาอาวุโสแต่เพียงเท่านี้ หากพูดไม่ชัดเจน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย อาวุโส ล่วงเกินอาวุโสอาวุโสให้อภัย สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข แต่ถ้าจะมีความสุขได้ก็ต้องเอากิเลสกรรมวิบากออกจากชะตาชีวิตนะครับ ตรงนี้จะเป็นความสุขที่แท้จริง ถ้าขอเฉยๆไม่ทำอะไรอ่ะ มันไม่สุขแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดตรงๆ การต้องการให้คนมีความสุขเนี่ย เราต้อง พระพุทธเจ้าบอกเขาเป็นหนี้เป็นทุกข์ใช่ไหมเราปลดหนี้ให้เขาเลย ด้วยการตั้งปณิธานมหาอภัยทาน ไม่ใช่เราทำเองนะครับ ต้องชวนทุกคนให้ทำมันจึงจะเกิดพลังที่จะไปต้านภัยพิบัติอ่ะ ภัยพิบัติต้องต้านด้วยอภัยนะครับ อภัยแปลว่าไม่มีภัย ต้องต้าน ตอนนี้เรามีเครื่องมือและทำได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ